แซด ที ร้อยแปดสิบเนาะพี่น้อง แล้วก็ อาร์ ที ร้อยเศร้าเนาะพี่น้อง แล้วก็ อี ที เก้าห้าเนาะว่าเฮาเชื่อมั่นในของไทยเนาะพี่น้องเนาะเออ อาศัยแบบความทนเนาะพี่น้องใส่ดีประหยัดน้ำมัน สบายดีพ่อแม่พี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวดอน อีกคือเก่าเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังเห่อรถไถใหม่แหน่เนาะพี่น้องเนาะเออ ขี่ออกมาหน้า <laughs> อีกมื้อนี้เนาะ จากรถไถ อยู่เฮือนนี่พอดีเป็นสามคันเนาะพี่น้อง เป็นของไทย เบิดสามเนาะคูโบต้าพี่น้อง ยี่ห้อคูโบต้า พอดีมีเบิดสามรุ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่พี่น้องเนาะ มี อี ที เป็นรุ่นแรกเนาะพี่น้อง อาร์ ที เนี่ยเป็นรุ่นที่สองแล้วก็ แซด ที เนี่ยเป็นรุ่นที่สามเนาะพี่น้องพอดีมีครบพี่น้องเลย อี ที อาร์ ที แซด ที เนาะ ก็คือบาลอนเชื่อมั่นในของไทยเนาะ จังว่าจัดแต่ของไทยเนาะพี่น้องสามเครื่องก็ไทยเบิดซองเนาะ บางคนอาจสิว่าบ่แม่นของไทยเป็นของญี่ปุ่นเนาะ แบรนด์มันเป็นของญี่ปุ่นก็แม่นเนาะพี่น้องแต่ว่าเขา ประกอบเขาผลิตอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องจังว่าเขาเอิ้นแต่ว่าของไทยของไทยเนาะพี่น้องบ่เคยมีไผว่าดอกเป็นของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเนาะ ราคามันก็แพงกว่าจากจีนเนาะพี่น้องคือเว้าหั่นแหละซื้อ จากจีนได้สองคันซื้อจากไทยได้คันหนึ่งเนาะพี่น้อง มันแพงก็จริงแต่ว่ามันทนได้เนาะพี่น้องมันทนมันประหยัดน้ำมันมันแห้งเนาะพี่น้องก็ถือว่าคุ้ม ราคาอยู่เนาะคุ้มค่ากับเงินอยู่ เชื่อว่าว่า ข้อยไล่รวมเป็นตัวเลขกันเนาะเฉพาะแค่ตัวเครื่องนะเนาะพี่น้องเฉพาะแค่ตัวเครื่องเนาะก็คือ แซด ที ร้อยแปดสิบมันก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะพี่น้องแล้วก็ อาร์ ที ตัวนี้นี่ อาร์ ที ร้อยสามนี่ก็แต่แต่เครื่องหั้นก็ สองหมื่นห้าพัน แหละ แล้วก็ อี ที เก้าสิบห้าหั้นก็แต่เครื่องหั้นก็ หมื่นเจ็ดพัน เนาะพี่น้องถือแสนปลายเนาะพี่น้อง แสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้องบางทีจะพี่น้องความแพงเนาะ บางคนอาจจะว่าบ่ดอนซื้อแต่รถเนาะคือสิมีเงินหลายเนาะพี่น้องก็คือข้อยบอกไว้เลยเนาะว่าข้อยบ่มีเนาะพี่น้องนี่นี่ข้อยก็ให้เอื้อยโอนให้ก่อนเนาะพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพัน นี่ แล้วก็เงินขายข้าวหั่นก็ ข้อยก็สิเอามาใช้เอื้อยเนาะมาใช้เอื้อยก็คือขายข้าวนี่แหละไล่รถคันหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่มีพี่น้องเงินเก็บก็บ่มีเนาะ เงินเดือน YouTube มันก็ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ ใช้เดือนหนึ่งยังบ่พอยังบ่ครบพี่น้องเอ้ย แบบภาระหน้าที่เราก็หลายแหน่พี่น้องเอ้ยมีแต่แนวใช้มีแต่รายจ่ายเนาะพี่น้อง จั่งซี้แหละขายข้าวมาเพราะว่าแทนที่สิได้เก็บไว้เนาะ เพราะว่ามาซื้อรถก็เบิดซ้ำพี่น้อง
อีกหนึ่งแห้งกว่าบ่จัก อีกหนึ่งฟันแห้งกว่าบ่จัก
ถามว่ารายได้จากรถพ่นนี่มันได้หลายอยู่บ่
สาว
ก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ก็ไคกว่าอยู่ซื่อเนาะ แบบ รถพ่นนี่มันก็มีรายจ่ายเนาะพี่น้องคือค่าน้ำมกน้ำมันเราก็ค่าจ้างคนไปนำอีกเนาะพี่น้อง แล้วก็บางทีก็ เรา ได้ข้าวมาเพราะว่าข้าวราคาถูกลงถูกลงนี่นะพี่น้องเนาะมันก็หลุบไปอีกพี่น้องเอ้ย เอ้าสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เออ ตอนนี้ลองรถให้บ่าวน้อยเบิ่งเนาะพี่น้องบ่าวน้อยเพิ่นมาเล่น มาเล่นนำอยู่นามาเบิ่งรถใหม่เนาะก็เลยลองให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ความใหม่ส่ำรถต้นหางเว้ย ส่ำมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสิ สีสันทางหาดเพิ่นก็เฮ็ดให้งามคักอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ส่ำมือสองหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อัดเบิ่งก็คือว่าโอเคเนาะ ใหม่สีสัน เยี่ยมคัก มื้อนี้ก็เอามาหน้าอีกมื้อหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ยังเห่อรถใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ว่ากันเนาะ <laughs> อ่ะตอนนี้มาเถื่อนนะพี่น้อง <laughs> ขี่ไปละ กับพอดีมีครบเนาะพี่น้องรถคอยจัก เล่นแต่ ค่ายคูบูตะเนาะ มีเซตที่ร้อยแปดสิบเนาะพี่น้องแล้วก็ อาร์ ที อาร์ ที ร้อยเศร้าเนาะพี่น้องแล้วก็ อี ที เก้าหาเนาะพี่น้องก็คือรุ่นเก่า แล้วก็ รุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหม่เนาะถือว่ามีครบพี่น้องเนาะ ครบชุดพี่น้องเลย ถือว่าเฮาเชื่อมั่นในของไทยเนาะพี่น้องเนาะเออ อาศัยแบบความทนเนาะพี่น้องใส่ดีประหยัดน้ำมัน เอาเฮ้ยถือหน่อยเดี๋ยวสิลองอุ่นเครื่องตัวนี้ฟังเสียงตัวนี้เนาะพี่น้อง ฟังเสียงร้อยแปดสิบดีพี่น้องซื้อหม้อไฟมาใหม่พี่น้องเลย ลองหม้อไฟหม้อพื้นก่อน นี่หม้อไฟหม้อไฟกับแพงขนาดพี่น้องเอ้ยล้านหกปุ๊ ล้านหกแสนห้าสิบพันโอ้ตุ๊นี่ แพงเกินหม้อไฟ นี่ สิบริติดเมื่อยเลยเนาะ สิบริติดเมื่อยล่ะ จักนี่มันนักเลยพี่น้องเนาะมันสิบแปดแห้งเวลาแกงตอนเสาร์เนี่ยอู้บ่อยากไปกูนะพี่น้อง กันถ้ามีหม้อไฟมันก็ สวยแห้งเข้าไปลายเติบเนาะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าก็จะเลยใส่ไฟตอนไปพ่นเขาเนาะ เวลาพ่นกลางคืนกลางค่ำเนาะพี่น้อง เขาก็มีแต่เอาอินเวอร์เตอร์มาขีดสนีนะก็ เสียบใส่ปลั๊กไฟใส่ไฟไหลสบายเนาะสากบอกสากแบตพี่น้องใส่พื้นใส่ไฟ ถือว่าครบเนาะ มีแต่ว่าครบหมดเลยนะอินเวอร์เตอร์เขาก็มีครบเลยเนาะ เราพื้นเราไฟเขาก็ซื้อเตรียมมาไว้เลยพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าพร้อมมากเนาะพร้อมยี รถล่างก็มีครบแหละ อ่าในแห้งคักพี่น้องเอ้ย พอมีมือหนึ่งเนาะตอนนี้ คือ อี ทีคอยหันรุ่นเก่าเนี่ยเป็นมือซองเนาะแต่ก็ อาร์ ที อาร์ ที ก็เป็นมือซองเนาะนี่แต่ตัวนี้เนาะพี่น้องมือหนึ่ง โอ้แพง เป็นจักเนี่ยเจ็ดหมื่นห้าพี่น้องเอ้ย เป็นอี ทีได้เนี่ย มันนิ่มนี่ขนาดพี่น้องไอ้ของไทย ขากร้ายขากร้ายพี่น้อง โอเค มาเตะสายไฟมันอย่ามันดูดก่อน เดี๋ยวมันสากเลยเนาะพี่น้องมันมีแผ่นสากมันแต่ เรียกว่าเขาหายมากครบเลยเนาะ มันมากับตัวเครื่องมันเลย ตัวสายสาก เอาอัดไว้หมอไฟยังเสียไปสากอยู่หมอไฟ ซื้อมาใหม่เนาะ หมอไฟ แต่ว่าคันเวลาไปจอดรถแบบถ้าไปจอดอยู่กลางตรงไฮตรงหน้าก็ เอามาน้ำเนาะพี่น้องหมอไฟเนาะอย่ามันเสียเนาะมันก็เอาใส่รถทางรถเข้ามา อันนี้คือข่อยเอามาใส่ไว้ซื่อเนาะพี่น้อง ก็คือตัวตัวสีดากรถพ่นก็คือตัวนั้นเนาะตัวลอยสาวเนาะ ตัว อี ที เก้าห้านี่ ป้าไป แก้ แก้ทั้งเนาะแก้ทั้งพอเลยพ้นเขาพี่น้อง อันนี้เอามาใส่ไว้ซื่อพี่น้อง เพราะว่ารถใหม่นี่ยังอยากขับอยู่เนาะพี่น้องเอาไปขับเด่นเนาะขับเมื่อไห้เมื่อหน้าพี่น้อง ไปพ้นเขา